วันนี้นะครับนัทก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองใน Lost Ark นะครับและวิธีที่นัทจะสอนเนี่ยจะช่วย save gold เพื่อนๆได้อย่างเยอะเลย และยังทำให้เพื่อนๆสามารถซื้อของใน shop เนี่ยได้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มซะอีกครับ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MyRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับนัทก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องที่รู้ก็ดีไม่รู้ก็ได้นะครับ เกี่ยวกับ Lost Ark นั่นเองนะครับ ก็คือมันอาจจะเป็นเรื่องที่เพื่อนๆรู้อยู่แล้ว หรือมันอาจจะเป็นเรื่องที่เพื่อนๆไม่เคยรู้มาก่อน แต่มันทำให้เหมือนกับ quality of life หรือว่าชีวิตในเกมของเพื่อนๆเนี่ยดีขึ้น หรืออาจจะเป็นเรื่องที่ช่วย save เงิน หรือว่าทำให้เหมือนกับ save เวลาของเพื่อนในเกมได้เยอะเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะเรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องวันนี้ดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะเข้าใจเกี่ยวกับตัวเกมกันมากพอสมควรแล้วนะครับ เพื่อนๆน่าจะมีเงินอยู่พอสมควรแล้วถูกต้องไหมครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเงินเฟ้อในเกมเนี่ยมันมีปัญหาอย่างมาก เวลาเพื่อนๆมีโกอยู่จำนวนหนึ่งแล้วแบบอยู่ดีๆอีกวันหนึ่งค่าโกจาก หมื่น มันสามารถซื้อของได้เยอะมากๆในวันนี้ใช่ไหมครับ อีกวันหนึ่งของแฟชั่นหรือว่าของตีโบต่างๆ จากราคาแบบอ่ะราคาหมื่นหนึ่งเพื่อนๆต้องมีราคาตั้งหมื่นห้าต้องมีโกตั้งหมื่นห้าโกในการที่จะซื้อของนั้น เราจะสู้กับเงินเฟ้อในเกมได้ยังไงนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือการที่เพื่อนๆเข้ามาตรงนี้นะครับ เข้ามาที่หน้านะสอนตั้งแต่แรกนะ เพื่อนๆเข้ามาที่ currency exchange นะครับ แล้วเพื่อนกดไปที่ buy crystal นะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆมีเงินอยู่เท่านั้นอ่ะนั้นมีเงินอยู่ เก้าพัน โกใช่ไหมครับ การที่เพื่อนๆจะซื้อของอันนี้น่าจะบอกเทคนิคในการแบบสต็อกคริสตัลไว้ด้วยนะครับ ที่แบบสตรีมเมอร์ต่างประเทศเขาทำนะ เพื่อนๆเข้าที่ buy crystal นะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะ ว่าเพื่อนๆ daily listing limit เพื่อนๆจะสามารถซื้อได้แค่ สิบ ครั้งนะครับอ่ะสมมตินัดจะซื้อเนี่ยในราคา แปดร้อย นัดซื้อ หนึ่ง ครั้ง นัดกดซื้อเลยปุ่ม เห็นไหมเนี่ยมันก็จะใช้ไปแล้ว หนึ่ง ครั้งนะครับอ่ะโอเค แต่นัดซื้อไปได้แค่เท่าไหร่ เดี๋ยวนัดจะกดให้ดู นัดซื้อไปได้แค่ เก้าสิบห้า คริสตัลนะครับ ถือว่าไม่คุ้มเลย ก็เพราะว่าถ้าสมมตินัดมีตังค์เยอะมากๆ นัดจะซื้อได้แค่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย เก้าร้อยห้าสิบ คริสตัล ถูกไหมครับอ่ะแต่นัดมีเทคนิคนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ก็คือตรง quantity quantity แปลว่าอะไรครับ quantity แปลว่าจำนวนนั่นเอง สมมุตินัดจะซื้ออยู่ สิบ อัน สิบ อ่ะไม่เอา เดี๋ยวตังค์นั้นหมด อ่ะ นัดจะซื้ออยู่ที่ ห้า อัน นัดกด add ไปนะครับ ปุ๊บ เห็นไหม เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่า daily listing limit ของนัดอะตรงเนี้ยมันจะเพิ่มแค่ สอง แต่นัดได้เพชรตั้ง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพชร แทนที่จะได้แค่เท่าไหร่ เก้าสิบห้า เพชร นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น trick เล็กๆ น้อยๆ ที่เพื่อนๆ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ หรือเพื่อนๆ หลายคนเนี่ยคิดว่าเราสามารถซื้อได้แค่ครั้งละเท่าไหร่เอ่ย เก้าสิบห้า คริสตัล ไม่ใช่นะครับ มันขึ้นอยู่กับ quantity ที่เพื่อนๆ ใส่ไปนะ อันนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่มีโกมากๆ แล้วแบบตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร แล้วก็อยากจะแบบไม่อยากตีบวก สามารถแปลงมาเป็นคริสตัลได้นะครับอ่ะอันนี้เทคนิคแรกนะครับอ่ะเทคนิคต่อมานะครับ เรายังคงวนเวียนอยู่กับคริสตัลอยู่นะครับ เดี๋ยวนะจะบอกว่าทำไม อ่ะทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนโกมาเป็นคริสตัลซึ่งเพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะครับว่าโกเนี่ยมันเฟ้อได้ง่ายมากเพราะอะไรครับเพราะบอทและเพราะว่าแบบมันจะเฟ้อขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะขึ้นเลเวลสูงขึ้นไปเรื่อยๆ พอเราเลเวลสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น Abyssal Dungeon Raid ทุกอย่างนะครับ มันให้โกมากขึ้น ถูกต้องไหมอ่ะแล้วก็มีตัวละครมากขึ้นก็สามารถแบบลงได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะ หาโกได้มากขึ้นนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะฮะ อ่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องบอทนั่นเองนะ เป็นอะไร เป็น สอง เรื่องที่เราแทบจะจัดการอะไรไม่ได้เลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือเหตุผลนะ อ่ะ เรามาดูดีกว่านะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องสุดท้ายของวันนี้เดี๋ยวจะพูดแบบเร็วๆแล้วกันนะฮะ ก็คือเมื่อเพื่อนๆมีคริสตัลแล้วเพื่อนๆมักจะถามว่าซื้ออะไรคุ้มที่สุด วันนี้นัทจะไม่พูดถึงตรงนี้นะ นัทจะไม่พูดถึงไอ้ recommend product นะครับ ก็คือเป็นพวกอของแฟชั่น พวกเรืออะไรพวกนี้นัทจะไม่พูดถึงนะครับ นัทจะพูดถึงที่ที่สำคัญที่สุดก็คือจะเป็น Mary Secret Shop อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นอะไรที่หลายๆ คนอาจจะแบบพลาดไป และเพื่อนๆอาจจะเหมือนกับซื้อผิดไปหรือว่าลืมไปก็ได้นะครับ แต่นัทจะบอกว่า ของในแม่ Mary Shop เนี่ยมีทั้งถูกและแพงอ่ะ ถูกและดีก็มีแพงและดีก็มีเราต้องเลือกอย่างแรกใช่ไหมครับ ถูกและดีอ่ะอันนี้นัทแนะนำเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รู้ว่าตัวเองขาดอะไรและไม่มีโกแต่มีคริสตัลนะครับนัทแนะนำให้ซื้อใน Mary Shop หลักๆเลยนัทแนะนำให้ซื้อ Leaf Stone Leaf Stone เป็นสิ่งที่คุ้มที่สุด ของ Mary Shop โดยเฉพาะ tier สามนะครับอ่า tier สอง tier สองกับ tier หนึ่งอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะเราสามารถหาได้จากหอคอยถูกต้องไหมถ้าเป็นตัวรองนะครับอ่าเราสามารถหาได้จากตรงนั้นนะ แต่ถ้าสมมุติเป็น tier สามเพื่อนๆจะสังเกตเห็นเลยว่านัทจะกว้านซื้อ Leap Stone อย่างหนักอ่าอันนี้คือหนึ่งนะครับที่คุ้มที่สุดก็คือ Leap Stone นะครับอ่า ถ้านัทจะสอนไปอ่ะมันจะมีเรื่องลึกกว่านี้เราต้อง convert คริสตัลต่อหนึ่งโกแล้วก็เอาโกไปคำนวณกับอของราคาตลาดนะครับ นัทจะไม่พูดนะมันจะยุ่งยากนะมันวุ่นวายอ่ะก็คือถ้าสมมติเป็นของตีบวกก็จะเป็น Leap Stone นะครับอ่ะอันนี้สำหรับ tier สามนะครับรองลงมาก็จะเป็น shard นั่นเองเพราะ สอง อย่างนี้มันจะหาได้ยากมากๆ และถ้าเพื่อนๆขึ้น tier สามสูงๆไปเพื่อนๆจะไม่ได้ใช้แค่ Honor Leap Stone เพื่อนๆจะใช้ Greater Honor Leap Stone นะก็คือต้องบวกห้าอ่า Honor Leap Stone ขึ้นไปถูกต้องไหมอ่ะคือพูดง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโกเยอะมากแบบเกินหมื่นขึ้นไปนะแนะนำให้แปลงมาเป็นคริสตัลแล้วก็แปลงคริสตัลมาซื้อของในนี้ ซึ่งของในนี้ที่คุ้มที่สุดก็คือเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ Leap Stone รองลงมาก็จะเป็นพวก shard นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอ่าตาม tier นะครับ ถ้า tier สามอันนี้จะคุ้มที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่อยู่ tier สองนะครับ Leap Stone จะคุ้มทุกช่วงเวลาเลยโอเค ประมาณนั้นรองลงมาก็จะเป็นหินตีบวกนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับว่าเขาได้อัปเดตจำนวนนะครับ ก็คือเขาจะลดคริสตัลลดลง แล้วก็เพิ่มจำนวนเกี่ยวกับจำนวนที่ได้เยอะขึ้นก็ยังคุ้มอยู่ดีนะ แต่เพื่อนๆต้องวัดตาม rate ของโกอีกทีนะครับ ก่อนหน้านี้คุ้มตอนนี้นัทบอกได้ว่า สอง อย่างนี้คุ้มสุดก็คือ shard กับ Life Stone นั่นเองนะครับที่คุ้มที่สุดนะอ่ะ เรามาดูกันต่อนะครับสำหรับเรื่องตีบวกเพื่อนๆ อาจจะเข้าใจไปแล้วว่า สอง อันนี้คือคุ้มที่สุดนะครับลองลงมานะครับเพื่อนๆอาจจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการ์ดพอสมควรแล้วสำหรับเกมนี้ถูกต้องไหมอ่ะเวลาเพื่อนๆมาที่ War t o n แล้วก็ Trade Skill Recommend นะครับอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่นัดใช้ประจำตอนแรกเพื่อนๆจะเห็นว่า gem เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่คุ้มมากเราซื้อ ห้าสิบหก gem แล้วเรามาขายในตลาดขายได้เป็นพันโกเลยถูกต้องไหมตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับคริสตัลมันก็คือคริสตัลนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้การ์ดเซตคล้ายๆอย่างนัดอย่างนี้นะอ่าเดี๋ยวนะเปิดให้ดูนะครับอันนี้นัดคือสุ่มดวงล้วนๆเพื่อนๆเห็นเห็นเซตนี้นัดไหม ว้าว การ์ดอะไรเอ่ย อ่าเดี๋ยวนะเปิดให้ดูอันนี้คือการ์ดอะไรเอ่ยคือเซตที่อะไรเอ่ยครับเพื่อนๆเซตที่ดีที่สุดในเกมนะครับอ่าคือเซตนี้นะครับเราจะหาได้อย่างไรนะครับอ่าเราจะรู้อยู่แล้วว่าเวยมาจาก Wandering Merchant Tyrion เนี่ยก็คือมาจากทำอะไรเอ่ยมาจากทำ relationship กับ Tyrion เราก็จะได้นะครับนินิเวก็ relationship ใช่ไหมอาซีนาก็ relationship ซึ่ง สี่ ใบนี้เราสามารถหาได้นะครับและการที่เราจะต้อง awakening ก็คือเราต้องมีใบซ้ำเพื่อที่จะได้ skill โกงขึ้นมาก็คือเปลี่ยนการโจมตีเป็น Holy ใช่ไหมครับแล้วก็ Holy Damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็อีก แปดเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นนั่นเองนะครับซึ่งเราจะได้จากอะไรนะครับซึ่งหลักๆเลยส่วนใหญ่ถ้าเราเป็นสาย Free to Play ใช่ไหมครับโกไม่ได้เยอะเราสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Abyssal Dungeon Legion Raid หรือว่า อ่า Achievement ต่างๆ มันจะได้ในเกมอยู่แล้ว และเรากำลังจะได้อ่า selection สอง อันวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็เก็บไว้ใช้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งใช้เผื่อเพื่อนๆ สุดท้ายเพื่อนๆ ขาดอีกแค่ สอง ใบในการที่จะทำเซต Awakening ได้ อันนั้นก็เก็บไว้นะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่านัดทำยังไงเพื่อให้ได้นะครับ ก็คือ อันเนี้ยมันเพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานเลย เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า Legendary Card Pack เนี่ยคูณสอง แปดสิบ Crystal ไม่คุ้ม no way แต่อันที่คุ้มที่สุดมาก่อนนะครับ ก็คือเป็น Any Card Pack คูณ สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ Crystal นัดได้ซื้อไปแล้วนะครับว่า สอง อย่างนี้มันต่างกันยังไงนะ มันจะอีกแพ็คหนึ่งที่แบบ สิบ สิบ แพ็คเหมือนกันแต่ราคาแพงกว่าก็คือแบบประมาณ สามร้อย คริสตัลอ่ะ เหมือนกันฮะ พอเอามารวมกันใช่ไหมเอามารวมกันปุ๊บกลายเป็นแพ็คเดียวกันเลยเพื่อนๆที่คุ้มที่สุดตอนนี้นะครับที่เพื่อนๆซื้อนะ Any Card Pack คูณ สิบ นะครับใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ คริสตัลนะครับแต่เมื่อวานไอ้พวกไอ้ rare กับ Legendary ไม่ต้องไปแตะนะครับเราเน้นแบบเน้นจำนวนมากกว่าเชื่อนัดนัดกดอันเนี้ยมาเกิน สะมาเกินแบบเป็นหมื่นคริสตัลละยังไม่เคยได้ Legendary จากแพ็คนี้เลยนะได้จากแพ็คธรรมดาหมดนะอ่ะ ปุ๊บนะครับซื้อมาซื้อมาไอ้พวกนี้ไอ้ไอ้อันนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่าไม่คุ้มนะครับอันนี้ card pack ห้าอันสองร้อยสามเห็นไหมแต่เราซื้อสิบภายในหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเดี๋ยวมันจะไล่ออกไปอ่ะแต่อันที่มันเพิ่งอัปเดตมาที่นัดตื่นเต้นมากเมื่อวานก็คืออันนี้นะครับเพื่อนๆเอ้ยไม่ใช่อันนี้อ่ะอันนี้ ยี่สิบแพ็คใช้แค่สองร้อยสามสิบเอ้ยสองร้อยสามสิบคริสตัลนะครับ oh my god เลยนะครับ oh my god oh my god อ่ะอันนี้คือเป็นเป็นแบบเหมือนวอตอนแล้วก็ trade skill ที่นัดคิดว่าคุ้มที่สุดถ้าเพื่อนๆไม่อยากซื้ออะไรในที่อื่นนะครับอ่ะก็คืออันนี้นั่นเองนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยววันนี้นัดขอตัวลาไปแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ